ไปบิวอีกแล้วไปบิวอีกแล้ว
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนะคะ
ได้รับเกียรติจากผู้กำกับวานอนนะครับหรือ
เจ้ย จำปาดงนะคะ
พี่บิ๊กของเรานะครับ
สวัสดีค่ะ
ผู้กำกับวานอนนะครับ ได้รับเกียรติเชิญคุณลุงคุณป้านะครับ มาร่วมงาน วันตำรวจแห่งชาตินะครับวันตำรวจคือวันนี้ ก็วันนั้นนะครับ วันที่บ่าวมืดนั่งหลังรถนะครับ วันนั้นก็คือทางผู้กำกับได้ส่งหนังสือมา หาลุงหาป้านะครับ ให้มาร่วมงาน ไปวันที่ เจ็ดที่วันตำรวจของเรา นะครับวันที่เจ็ดนี้ วันนี้ลุงก็ได้รับเกียรติไม่ใช่บ้าน พอดีท่านเชิญนะครับท่านเชิญผู้กำกับท่านเชิญมาครับ ก็ อยู่ที่วานอนนะทุกท่านครับ กับป้า
น่าจะเป็นรถ
อยู่นะ
น่าจะเป็นรถ
เดี๋ยวเราจะมาร่วมใส่บาตรกันนะครับใส่บาตรกัน
เออทำบุญเนาะวันนี้
ร่วมทำบุญกันวันนี้นะครับ มีเซอร์ไพรส์ตอนแรกเรา ลุงเขาบอกว่าจะให้พูดดีให้พูดก็เลยอุบไว้ก่อนเซอร์ไพรส์ นะครับวันนี้ก็อยู่ที่อ่า อ่า สถานีตำรวจภูธรวานรนิวาส เราก็ตกใจว่ามาทำไมมีอะไรเกิดขึ้น <coughs> นะครับ ก็เลยได้รับเกียรติจากผู้กำกับนะครับท่านพินิจนะครับผู้กำกับที่นี่นะครับ ในการที่มาร่วมตักบาตรนะครับ เดี๋ยวเรามารอดู ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับวันนี้มีอะไรบ้าง นะสิครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมา เอ้าช่องใหญ่มาโอ้โหนึกว่าไม่มาแต่แล้ว นึกว่าไม่มาโอ้โหสองเครื่องเลยนะ
เหยียบมิดไปเลย
พลาดได้ไง
โอ้โหเหยียบมิดไม้เลยฮะ
หยิบเม็ดใหม่เลย
พลาดได้ไงช่องใหญ่ต้องมา
มาได้ไงอ่ะ
อืม
ช่องใหญ่มาก
ครับคุณลุงนะครับได้รับเกียรตินะครับนะก็รอติดตามดูนี่เรามีการตักบาตรใส่บาตร
ที่ สถานีตำรวจภูธรวานรนิวาสวันนี้มาร่วม
นะครับ
ว่าทำไมบ่าวมืดไม่มาวันนี้
ทำบุญ นะคะวัน สถานีตำรวจภูธรวันตำรวจนั่นเองนะคะ
เออทำไมบ่าวมืดมาวันนี้
หายตั้งแต่เมื่อวาน
ติดภารกิจเกี่ยวข้าว
ภาพบรรยากาศ
วันนี้ก็มาทำบุญเนาะ
ใช่ครับใช่ครับเดี๋ยวรอคุณลุงเนาะ
เรานะคะ
นี่สิครับรถเราจอดอยู่ข้างหน้าเลยสิครับ
มันคือในคลิปเด็ดป่ะ
มันคือคลิปเด็ด แต่ลงไม่อยากเพื่อนเลย
อ่ะ โอปอเพิ่งลงเหรอคะ
เพิ่งลงเมื่อกี้นี่เอง
อ๋อ
เพราะว่ามันเต็มลิมิตชีวิตเกินร้อย
จ้ะ เห็นแล้ว
นี่คือ มาแล้วลุงมาแล้ว
นะคะลุงก็ยังไม่ลงมานะคะ
ตื่นสาย
มีกันหลายคนเนาะ
อืม
รถแม่ครับปก
อืมมาแล้วนะคะ
มานะคะลุงฟื้นก็มานะ มากันหลายคนอยู่เนาะ
อ่านี่ค่ะลุงวาง
ลุงหว่างก็มานะ
มีทั้งพ่อฟื้นแล้วก็ลุงวาง
ลุงหว่างก็มายายสมรก็มานะคะ มากันหลายคนนะคะ โอ้ลุงมาแล้วลุงพลมาแล้วนะคะ เอฟ ซี โอ้
บอกว่า ซื้อ
ของแห้งด้วยนี่
แล้วซื้อที่ไหน
จะมีนมมีขนม
อืม
ว่าจะเอาน้ำมาไม่ได้เอามา
อืม
เชิญครับ ข้าราชการตำรวจนะครับ
ไปแล้วยังในเขาซื้อ
นะครับก็เคยปฏิบัติมารุ่นพี่ก็บอกน้องๆหน่อยนะครับ
ก็คือลุงนะกับคุณป้าเข้าไป
เตรียมถุงเตรียมอะไรใส่
นี่นะคะในส่วนของยูทูบเบอร์ของเราก็เนาะ
ของให้พระด้วย ครับเรียนเชิญท่านผู้กำกับครับ
เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปข้างในนะคะ
เอามีแล้วมีแล้ว มีแล้ว มีแล้ว ชาวพระพุทธ นะครับ
เตรียม
คือวันที่สิบสามตุลา ไปตรงกับวันคล้ายวันเสด็จสวรรคต
ตำรวจนะคะ
ของพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศร นะครับ มหาภูมิพลอดุลยเดช
วันนี้เราก็ได้มา ตำรวจเนาะ
นะครับ
ลุงป้าพามาทำบุญนะคะว่า มาร่วมใส่บาตรนะคะ
วันสถาปนากรมตำรวจก็คือวันที่สิบสามตุลาสองสี่ห้าแปด นะครับ ตอนแรกกรมตำรวจก็สังกัดกระทรวงมหาดไทย นะครับต่อมาก็ สถาปนาเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับสิบเจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
ก็คงจะพร้อมนะครับอ่า
ครับผม
เรียบร้อยแล้วนะครับกับผมนะครับให้เขาได้การเป็นเชิญนะครับท่านประธานในพิธี วันนี้นะครับได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอวานรนิวาสนะครับ ท่านพลตรีวิเวกนะครับ ประธานในพิธีขึ้นจุดเทียนธูปบูชา พระรัตนตรัยเชิญครับ ท่านผู้กำกับใช่ไหมครับโอ้เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับก็คงจะการเป็นเชิญนะครับท่านผู้กำกับนะครับพลตำรวจเอกพินิจปฏิเขตจิตนะครับ
ครับ
ผู้กำกับการสถานีภูธรวานรนิวาสประธานที่พิธีจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยนะครับ
ครับ พนมมือนะครับ พนมมือ
พนมมือ
พร้อมแล้ว พนมมือเตรียมตัวไหว้พระ อิมินา สกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ